าสุดที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ทหารไทยต้องตรึงกำลังหนาแน่นแบบเต็มสูบ หลังจากฝั่งกัมพูชาดันประกาศเสียงตามสาย เรียกชาวบ้านออกมารวมตัวในพื้นที่พิพาท คือเหมือนเรียกกองเชียร์ออกมาแบบจัดเต็มเลยครับ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะ ยังมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้และที่ดินของเขามายืนข้างสนามด้วย แล้วเรื่องก็ไม่จบแค่ยืนประจันหน้าเฉยๆสิครับ พอชาวบ้านกัมพูชามาถึงปุ๊บ ก็เกิดการจลาจลหย่อมๆขึ้นทันที พากันบุกรื้อลวดหนามที่ฝั่งไทยขึงกั้นไว้ แถมยังมีการขว้างปาของใส่ทหารไทยอีกด้วย จนมีทหารไทยบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งนาย แบบนี้ใครฟังแล้วจะไม่เดือดไหว ที่หนักกว่านั้นคือฝั่งกัมพูชาดันเปิดเพลงปลุกใจเสียงดังสนั่น แต่เปลี่ยนจากตีกลองยาวเป็นตีกลองลบ ตอนนี้ทหารไทยก็เสริมกำลังเพิ่มทันที ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับ เพราะชาวกัมพูชายังทยอยเดินทางเข้ามาไม่หยุด บรรยากาศคือโคตรกดดัน แค่ลมพัดแรงๆ ก็เหมือนพร้อมจะระเบิดได้ทุกวินาที สรุปคือสถานการณ์ยังตึงเปรียะ ทหารไทยยืนเฝ้าหน้าด่านเต็มกำลัง ส่วนฝ่ายความมั่นคงก็ต้องรายงานตรงไปที่ส่วนกลางแบบเรียลไทม์ รอดูว่าจะคลี่คลายยังไง หรือจะบานปลายกลายเป็นไฟลุกพรึบกลางชายแดน พูดตรงๆครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องลวดหนามที่กั้น แต่คือเรื่องศักดิ์ศรีและอธิปไตย ถ้าใครคิดจะมาเล่นแรงกับเรา ก็คงต้องบอกว่าอย่าห้าวกับประเทศไทยครับ เดี๋ยวจะโดนจัดหนักอีกรอบ